วันนี้อาจารย์พิยามาเจอคุณแม่อังคณาคุณไชยอยู่โรงแรมขอนแก่นโฮเทลเพิ่นกับผู้งามงามคือเก่าจะได้อยากถามเฮ็ดจังไดสุขภาพนี่กินข้าวกับหยังเฮ็ดจังไดกินจังไดมันคืองามแท้
โอ๊ย จักแม่นเนาะ
รักษาสุขภาพจังได
บ่แม่น อั่น ตีแถลงคุบเขียดจะนาให้หัวเลิกพู้นน้อ มาคือญ้องยอแท้น้อ <laughs> อั่น
<laughs> ครับ
เรื่องสุขภาพบ่ค่ะ แม่อังคณางอยู่บ้านเป็นคนเลี้ยงสัตว์
อ
เลี้ยงสัตว์หลายเลี้ยงแบ้
ืม
เลี้ยงแมว เลี้ยงหมาน่ะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นคนตื่นดึก
อืม
สินอนประมาณทุ่มหรือ 2 ทุ่มนี่นอนโลดน่ะค่ะ
อื ม
นอนโลด บางทีก็บ่ค่อยได้กินข้าวแลงนะคะ บ่ค่อยสนใจเรื่องข้าวปานใดเนาะค่ะ
อื
แล้วก็ตื่นตี
ม
3:30 ตี 4ค่ะ
อืม
มารดต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไว้น่ะค่ะหลายอยู่เรือนมีต้นไม้ มีบักพริกบักเขือเป็นสวนน่ะค่ะ
อื
ที่แม่อังคณางนั้นอยู่หน้าถนนใหญ่น่ะ
ม
5 ไร่นะคะ
อื
มันเป็นแบบ
ม เออ
<chuckles> ตื่น
ครับ
จนว่าเป็นคล้ายๆว่า ติดล่ะค่ะต้องตื่นบ่ตื่นบ่ได้แต่นอนต้องนอนล้มลง
อืม เป็น เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว
ค่ะล้มลงหลับโลด จักว่าเป็นจั่งใดหลับค่ะ
โอ้นี่แหละคือของดีที่สุด
ค่ะล้มลงแล้วก็หลับ แล้วก็ตื่นตี 3:30 ตี 4ตื่นค่ะ ตื่นมารดต้นไม้
อืมแสดงว่านอนแต่3 ทุ่มพี่ตัวนี้
บ่ นอน 2 ทุ่ม 6 โมงก็มี
พวกละ 2 ทุ่ม อ๋อ
อยากนอนล้มหลับโลดบ่ได้เบิ่งหยังบ่เฮ็ดหยัง
ถึงว่าถึงว่า
ค่ะ บัดนี้ก็เลี้ยงหมาน่ะค่ะ ก็ เฮ็ดงานนี่สิเบิดมื้อลางเทื่อก็บ่ได้พักค่ะ เพราะเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
อื ม
เป็นคนนั่นใส่เสื้อบักกะแลงนำเรือนบ่ได้แต่งตัวเดะค่ะ
อ
เป็นคนแบืบ
มอืม
นอนก็นอนง่ายบ่ได้นอนเตียงนอนแอร์นอนหยังเดะค่ะ
เออคนมักง่ายอยู่เรียบง่าย
อั่นถีบผ้าห่มลงแล้วก็นอนโลด
อ๋อครับอืม
ก็หลับโลด เราบ่ต้องเป็นคนที่กินง่ายนอนง่ายน่ะค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ค่ะ ก็บ่ค่อยเป็นหยังจักเทื่อบ่จักเจ็บหัวปวดท้องบ่
เออสุขภาพ ผมเคยอ่าน
<laughs>
ผมเคยอ่านเห็นเข้ามาในยูทูบนั่นแหละ
ค่ะ
นอน ช่วงเวลาที่ร่างกายมันจะอะไรนะมันจะซ่อมแซม
ค่ะนอนให้ได้ 8 9 ชั่วโมงค่ะ
ร่างกายมันอยู่ช่วง เออนั่นแหละผมก็ได้อ่านอยู่โอ้อันนี้ช่าง
บัดนี้ ก็
พวกผมมันบ่หลับติล่ะ
เรื่องกับข้าวกับปลานี่อย่าไปสรรหา
คัน อืม อืม
เรากินโลด สมมุติว่าเราเฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยเรามา เออ เห็นปลาแดกก็จ้ำ ลวกผักก็จ้ำ มีหยังก็กินไปบ่ต้องสรรหาค่ะ
นั่นล่ะแนวแซ่บลวกผักปลาแดก <chuckles>
ค่ะ บ่ต้องสรรหาเรื่องกิน
อ
กิ
ื
น
ม
จ้ำกิน ลางเทื่อก็ส่ายข้าวบ่ายเกลือ กัดกินแล้วก็อิ่มเด้อค่ะ
เออกินง่ายๆอยู่ง่ายๆอื
บ่ได้ยากค่ะ นอนง่ายกินง่าย
ม
ฝึกเจ้าของแล้วก็ต้องทำงาน
อืม ครับ
ทำงานเวียกบ้านเวียกเรือนเฮ็ดเบิดทุกอย่าง ตอนเที่ยงเที่ยงก็นึ่งข้าว
อืม
ทำกับข้าวให้หมา
อืม อืม
ข้าวให้หมา เรานี่มีหยังก็กินนะคะ
ครับเป็นชีวิตเรียบง่ายเนาะบ่ซั้นเนาะนี่แหละเห็นว่าเอ๊ะอาจารย์อังคณาเนี่ยทำไมดูยามไหนก็บ่แก่บ่เฒ่าดูยังไงก็ยังเหมือนเดิมอืม
<chuckles> ค่ะ ค่ะตอนนี้ <coughs> 69 แล้วเดะค่ะ 69 สิ 70
ยังเหมือนเดิมอยู่แหมก็เลยว่าผมได้ข้อที่กับพฤติก็คือนอนแต่หัวเว้น
แล้วก็
นี่แหละผมนี่แหละ
มีจิตใจค่ะมีจิตใจเมตตา
อืม แม่นโอ้
เมตตา สัตว์ เมตตาเพื่อนมนุษย์ แล้วก็อภัยทาน
อืม
ฉันบ่เคยโกรธเคยเกลียดไผจักเทื่อเขาเว้าให้ไปได้ฉันก็บ่เครียด
เออสาธุสาธุสาธุ
ค่ะมีนั่นมีเขาด่าเขาว่าจั่งซั้นซี้ให้ฉันก็ บ่ตอบโต้มีหยังก็บ่ตอบโต้มีแต่อภัยทานค่ะ
อืม ครับ อืมสาธุหลาย
ค่ะก็อยากให้ ทุกๆคนน่ะค่ะ
อื มๆๆ
ให้เป็นจิตใจมีเมตตาเนาะทุกคนทุกคนก็สร้างบ่ว่าสิเป็นศิลปินหรือว่าเป็น
ครับ อืมๆ
จั่งใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเป็นัข้าราชการหรือเป็นอิหยังคนเราธรรมดาก็แล้วแต่ค่ะให้มีจิตเมตตาค่ะทุกคนนี่มันต้องมาออกจากใจนะคะ
คร บ เดี๋ยวผมจะเอาอืม ครับ
ค่ะ อย่าไปว่าให้ผู้นั้นผู้นี้โกรธต้องโกรธต้องเครียดไผบ่เครียดจักเทื่อ
อืม
มีความสุข
ครับ
อันหนึ่งก็คือทานน่ะค่ะฉันเป็นคนมักทาน
อืม อืมๆๆครับ
ผู้ใดมา แวะมาเยี่ยมมายามมานั่นมานี่มาส่งสิ่งส่งของฉันสิให้เขาเงินเขาไปกินเอาลูกหลานไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกิน้น้ำกิน <laughs>
ครับ โอ้ โอ ครับๆๆครับสวัสดีครับเออครับๆ
ก็เว้าด้วยความซื่อสัตย์จริงเด้อค่ะบ่ได้แต่งแต้มค่ะเฮ็ดจั่งซี้ถ้าปฏิบัติได้ก็ดีนะคะ
อืมอืมอืมครับๆๆอืมๆใช่ๆๆเดี๋ยวจะเอาอัน
เพราะว่าเรา มันเกิดจากใจ
ชีวิตคุณแม่อังคณานี่เป็น idol เลย
ค่ะมันเกิดจากใจค่ะจากใจเพราะว่าต้องเมตตามนุษย์ด้วยกันคนเรามีบุญบุญบาปบุญมีจริงเด้อค่ะ
อืม อืมๆ อ๋อครับๆๆๆ
ฉันนั่นเว้าซื่อๆเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่กลับมาเบิดค่ะบ่ได้ลำบากบ่ได้จิตใจก็บ่ลำบาก
อื ม
ก็เราก็พออยู่พอกินแบบว่าพอเพียงนะค่ะ
อ๋อครับๆๆ
ค่ะบ่ย้านผู้ใดบ่ได้ว่าให้ไผมีแต่อภัยไผว่าให้ก็บ่ได้โกรธจักเป็นจั่งใดฉันโกรธบ่เป็นแหมค่ะ
อืมโอ้ อ๋อครับๆอืม
ทำใจ ขนาดว่าแถวบ้านแถวหยังก็หลายสิ่งหลายอย่างเขาเฮ็ดจั่งใดก็ฉันก็บ่ปากแล้วก็บ่ได้
อ๋อครับ
เครียดอยากให้ทุกคน
โอ้โฮที่สัมภาษณ์มานี่พอจะสรุปได้แล้วว่าทำไมคุณแม่อังคณานี่ถึงดูหน้าตาสดใสผม
ยามอยู่บ้านก็บ่ได้แต่งตนแต่งตัวดอกใส่เสื้อมักกะแลงหัวเลาะหัวเลาะสวนนั่น
เออ เออ <laughs> ได้แล้วคือการนอนตั้งแต่หัวค่ำสองมีจิตใจเป็นกุศลก็คือการให้ทานเดี๋ยวผมจะเอาชีวิตคุณแม่อังคณาเป็น
ค่ะ นอนค่ะ ใจเมตตา
idol เด้อ
เอาตัวนี้ล่ะใจเมตตา
ครับๆๆๆๆอาขอครับๆๆๆๆๆครับ
ให้สงสารกันให้เมตตากันผู้มีก็แบ่งปันค่ะให้แบ่งปันฉันอยู่บ้านนี่
อืมอืม
ตั้งแต่ได้ยามปลามันขึ้นก็หาฉันบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฉันบ่เอาปลาปลาเป็นขายของขายหยังมาก็ฉันบ่เอาคันไปพ้อเขาขายปลาขายกบขายเขียดฉันเหมาเบิดเหมาไปปล่อยเพราะว่า
เออเออ เออ <laughs> หัวปล่อยๆโอ้สาธุๆ
อัน มีถุงมี10ถุงก็ต้องซื้อ10ถุงบ่ได้ให้
เอา ครับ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 
เท่าเทียมเอาไปปล่อยเบิดค่ะ
ครับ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 
ก็บ่ได้ว่าได้เว้าความจริงเนาะค่ะ
อ๋อครับครับครับเอาจั่งซั้นล่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่อันคุณแม่อังคณามาให้แนวคิด
ค่ะ ค่ะเขาจะค่อยสรุปเอาเว้าความซื่อให้ฟัง ค่ะ ค่ะ
ให้แนวคิดให้เป็นที่ปฏิบัติเป็นคนที่ปเออ
ค่ะถ้าจิตใจคนมีเมตตากัน
อา
อภัยกันก็สิบ่ค่อยมีปัญหาเนาะค่ะ
ครับ อาเอาขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครั
จ้าๆๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ